เหมือนกันเป๊ะ แซน วิศาพัชเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์แคปชั่นภาพคล้ายๆหนิง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แซน วิศาพัชพร้อมทนายความได้แจ้งความตำรวจสน.ท่าข้ามเอาผิดจินในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและเรียกร้องค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลักและทางด้านของหนิงปณิตาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสามีและทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดพร้อมแคปชั่นว่าได้เจอกันละซึ่งล่าสุดทำเอาอินสตาแกรมเดือดขึ้นมาทันทีหลัง แซน วิศาพัชได้โพสต์ภาพสามคนร่วมเฟรมคล้ายๆกับภาพของหนิงปณิตาแถมยังใช้แคปชั่นเดียวกันที่บอกว่าได้เจอกันละพร้อมแฮชแท็กความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรมอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ขอบคุณค่ะ